อ่ะโอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาเจออีกครั้งนะฮะ Roblox นะครับนะคุณหน้าคุณตากันดีนะฮะ ที ทู วัน Blast Off Simulator นะฮะ หลังจาก part ที่แล้วก็เล่นไปก็หายไปสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็ไปเล่นเกมอื่นเยอะแยะมากมายนะฮะ อย่างเช่นเกม Call Simulator เกมสร้างมิตรภาพแห่งคำว่าเพื่อนนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งจะปล่อยจรวดขึ้นไปได้ตังค์มา เก้าพัน บาทก็ดีอยู่นะครับก็หลังจาก part ที่แล้วลงไป ก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีนะครับ เพราะว่าคลิปผมเนี่ยปกติคนดูอ่ะไม่เกินยี่สิบหรอกไม่เกินไม่อย่างมากก็คือหนึ่งในสิบอ่ะจะมีเกิน เกินห้าสิบขึ้นไปอ่ะคือแต่คลิปนี้คือวันหนึ่งมันก้าวกระโดดไปเยอะมาก ผมรู้สึกตกใจมากว่าเอ๊ะเกมอื่นกูกูกูเล่นเกมอื่นกูไม่เคยได้ยอดยอดวิวมัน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 ไม่ขึ้นเร็วขนาดนี้แต่นี้ขึ้นเร็วมากผมก็เออเฮ้ยแล้วก็ไปผมแล้วผมก็ไปนั่งอ่านไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเล่นกันครับอ่าก็ดูก็ไม่อะไรนะผมคือผมก็ยังงงอยู่เขาบอกว่าเล่นกันครับเล่นกันครับนี่คือเล่นอีกใช่ไหมเออให้ผมเล่นอีกใช่ไหมผมก็พยายามจะความเข้าใจนะก็คือถ้าผมเข้าใจคุณผิดพลาดก็ขออภัยนะฮะคือเล่นกันครับเนี่ยนะคือผมก็โง่ๆอยู่อะเนาะยอมรับว่าโง่อะเออไม่อะไรมาก <laughs> แต่ก็มาละเล่นให้ดูอีกครั้งแต่เล็กจะมาเล่นอีกครั้งนะแล้วจาก part ที่แล้วผมก็ไม่ได้ฟาร์มอีอะไรเลยนะเออก็ฟาร์มบ้างนิดหน่อยเข้ามาฟาร์มเล็กๆน้อยๆฮะแบบแก้เบื่ออืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีตังค์อยู่หมื่นกว่าแล้วเดี๋ยวผมเอาจรวดผมกลับมาก่อนตอนนี้อยู่ที่ชั้นอะไรเนี่ยชั้นนี้เองเหรออ่ะผมกลับไปที่นั่นก่อนผมเอาจรวดลงมานะอึ๊บเอายังไม่ได้ฮึบฮึบนี่โอเคลงมาแล้วฮะตอนผมจะไปวันนี้เนี่ยตอนนี้ผมมีแผนว่าผมจะเปลี่ยน backpack เพราะว่าไอ้ backpack ผมอะมันจุน้อยผมจะซื้อหมื่นหนึ่งเลยเนี่ยหมื่นหนึ่งซื้อมาป้าบเขาให้ลบหมื่น cash something wrong เออกูตกใจเอาตังกูไปแล้วเดี๋ยวเธอมึงมันไม่ขึ้น equip ให้กูกูสะดุ้งเลยอันนี้เก็บได้ห้าร้อยเหรออ้าวกดผิดกดผิดกดผิดโถชีวิตโหรู้สึกมีความขลังรู้สึกว่าเรารวยขึ้นเยอะเลยนะไม่เคยเห็นเราทำได้ขนาดนี้มาก่อนเอาละเรามาดูดน้ำมันกันต่อนะครับน้ำมันโอ้โหแล้วเครื่องดูดก็ดูดเร็วเร็วเร็วเหลือเกินนะเออไม่อยากจะพูดนะแต่มันเร็วมากๆเลยดูดแบบโคตรเร็วเลยนะฮะอ่าแล้ววันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะฮะเออพูดทำไมวะกูกูพูดทำไมวะเออเอออยู่ๆกูก็พูดมาวันนี้วันศุกร์เป็นอะไรกูวะไมเกรนแดกแล้วกูได้ยังครบยังครบแล้วปึ๊บเข้าไปห้าร้อยเป็นพันสองร้อยห้าสิบเลิศเลิศมากอ่ะดูน้ำมันก้อนนี้ต่อมึงไปเอาก้อนนู้นสิ ห่วย แทนที่มึงจะคือแทนที่มึงจะดูดก้อนใหญ่มึงเสือกไปดูดก้อนเล็ก น่ะพอก้อนเล็กหมดมึงก็หยุดดูดไม่เข้าใจเฮ้ยกูไม่เข้าใจเกมอย่างนี้อ่ะไม่เข้าใจเกมมันทำยังไงวะเฮ้ย โอเคโอเคได้ละ ได้จุดละ นี่ ซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมตัดเยอะมากนะเพราะอะไรเพราะว่า คือฉากที่มันเก็บน้ำมันอย่างเงี้ยผมต้องยืนเก็บน้ำมันค้างๆแล้วมันน่าผมว่ามันน่าเบื่อ เพราะว่าคนดูก็ไม่ได้อยากจะดูผมนั่งยืน เอ เอฟ เค เก็บน้ำมันหรอก น่าก็ตัดออกไปบางครั้งบางคราว คือบางครั้งก็ไม่ตัดตอนผมพูดอะไรสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเออไม่ผมไม่รู้มันสำคัญหรือเปล่านะแต่ผมเวลาใดที่ผมจะพูดเรื่องเรื่องที่อยากพูดจริงๆอ่ะก็จะไม่ตัดแต่ถ้าไหนแบบอยู่เฉยๆอ่ะนั่งเฉยๆก็เบื่อก็ตัดออก นะ วันวันวันนี้นี่เหมือนกูไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมานั่งเล่นแล้วก็บ่น บ่นบ่นบ่นไปเรื่อยอ่ะไม่รู้อะไรเลยบ่นไปเรื่อย เออไปไปไปเลิกบ่นเข้าเกมเข้าเรื่องหาเกมกันดีกว่า พอละไม่บ่นละไม่บ่นละ มา ให้กูก็บ่นไปเรื่อยเลย อ้าวสามร้อยแล้ว อืมไม่เต็มดูดไม่ขึ้นสักอันดูดอันใหญ่สิ โอ้เครียดเลย คือแทนที่จะดูดอันใหญ่เอ้ยเอ้ยกูอยู่กดผิด อันใหญ่เออดูดอันใหญ่กว่ามึงจะดูดอันใหญ่ได้ เฮ้ย โอ้ยสองพันสองร้อยห้าสิบนะฮะขอเวลาสักประเดี๋ยวในการฟาร์มน้ำมันก่อนนะแป๊บเดียวไม่นานหรอกคืออ่าเต็มแล้วกระเป๋าเต็มแล้วโอเคผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะเออตอนนี้มีเชื้อเพลิงอยู่ แปดพันเจ็ดหรือผมจะเอาให้ครบหมื่นเลย เออ ผมว่าผมเอาให้ครบหมื่นดีกว่า จะได้ เป็นกำลังใจ และก็เป็น เชื้อเพลิงที่ดีในการพุ่งเข้าไปเก็บ สิ่งตกแต่งบ้านข้างบนนะฮะนี่กูพูดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจกูเลยตัวเองเลยเออโอเครอบสุดท้ายแล้วนะผมจะไม่ตัดละ ขี้เกียจตัดละ เอาเป็นว่าระหว่างนี้ก็จะมาบ่นไปเรื่อยๆพูดเพ้ออะไรผมอะชีวิตกูพูดไปกันแหละ เออมันว่าง บ่นไปเรื่อย นะไม่มีอะไรแล้ว เอ้ยนิ่งๆเมาส์ สามร้อยสามร้อยเออสามร้อยแล้ว แต่เกมนี้ดีอย่างนะมันไม่มีเพลง เดี๋ยวผมเปิดเสียงขนาดเนี้ยผมยังไม่ได้ยินเสียงหาอะไรเลย อย่างน้อยให้ให้มีเสียงดูดน้ำมันก็ยังดี ไป อย่างน้อยจะ นี่หมื่นสองแล้วอย่างน้อยนะอย่างน้อยอย่างน้อย อย่างน้อยอย่างน้อยเอ้าผมผมว่าแปลกๆแล้วล่ะ เพราะปกติมันจะมีเสียงตรงนี้ ขึ้นไปสิ เนี่ยเสียงตีมันหายไปไหนหมดอะ นี่ไปแล้วเออนี่ขึ้นมาชั้นเหนือเมฆแล้ว เออใช่ผมลืมพูดไป ในอัปเดตนี่เห็นดวงจันทร์นั่นไหมนั่นแหละคือจรวดใหม่ของใหม่นั่นเองนะฮะและนั่นคือจรวดในอนาคตของผมเว้ยใช่ผมไม่อยากจะโม้แต่นั่นคือจรวดที่ผมจะใช้ในอนาคต ย้ำว่าอนาคต อุ้ยผมได้หกพันแล้วอะน้ำมันยังเหลือตั้งแปดพันแน่ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอยากใช้บูธเหลือเกินแต่ว่าไม่ได้ ขอสักหน่อยยิ่งตังค์ไปเยอะ บืดเข้าไปอืดโอ้อืดมากไอ ผมครั้งล่าสุดผมไปถึงแค่โซลาร์เซลล์ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอันนี้อันอันนี้อันนี้ผึ้ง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  Bee Swarm ผึ้งจากเกม Bee Swarm Simulator ผมก็เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันแหละแต่ผมไม่ได้อัด ผมเล่นกับเพื่อนบ่อยมากเลยผมเฝ้ามองวันที่เพื่อนผมเติม Gifted Baby มาแล้วก็เปิดไข่ Gifted แล้วก็ได้ Gifted คูบี แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดผมไม่รู้หรอกผมหมายถึงใครอืมแต่ถ้าเจ้าตัวมาดูคลิปนี้อยู่ จะถือหาจะถือสากันเลย เอ้ยผมลืมมุมมองเลยเนี่ยตังผมมาจะสามหมื่นแล้วอะน้ำน้ำมันยังเหลือตั้งเยอะอะนะอืมดีว่ะ เออเออใช้ได้ใช้ได้ ดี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 ไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่เอเลี่ยนมาแล้วด่านใหม่แต่ผมผมลงเอเลี่ยนเลยเชื่อผม เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไปตรงนู้นอยู่แล้ว อะไรเนี่ย Moonlight Retrieve อ๋อ ไหน Click to get moonlight to shelter before meteor hit อ๋ออุกกาบาตจะตกใช่ไหมนี่ใช่ไหม โอ้ยจะสี่หมื่นแล้ว ระหว่างนี้ผมก็มานั่งเก็บนี่รอแล้วกันนะ อุกกาบาตจะตกแล้วใช่ไหมได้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 รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง คู่เดียวคู่เดียวคู่เดียว น้องหนูน้องหนู หนูจ้าหนูจ้าหนูจ้าออกมาเล่นทำไมจ้า น้ำมันเหลือสามพันละ วิ่งช้าจังเลย อึ๊บ เก็บเข้ามา เออนั่นแหละ เก็บมา ผมว่าคลิปเนี้ยน่าจะอาจจะเป็นคลิปแรกเลยที่เสียงผมทุกคนจะได้ยินเสียงผมชัดเจนและผมไม่ต้องเร่งเสียงขึ้น เพราะอะไรเพราะเสียงเพลงมันหายไปหมดเลยอะผมไม่รู้เพราะผมไปทำอะไรมานะ เข้าได้ใช่ไหมนะ เคยเข้าได้แล้ว นี่ได้แล้วฟิลโยเซฟมูน มูนลิงอ่ะผมกลับไปที่ตรงนู้นอ้าวยังกลับไปไม่ได้เพราะว่ายังเหมือนไม่ไม่ไม่หมด นี่เขาบอกว่ามี moonlight บางตัวไปอยู่ที่นู่นแล้วนี่ผมกลับไปที่แพทได้ นี่ ดูน้องโคตรตะมุตะมิเลยว่ะ นี่เดี๋ยวต้องถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงมาถ่ายปกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายปกตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บเดียว ห้าหมื่นเลยเหรอ เยอะนะถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะถือว่าเยอะเยอะเยอะผมชอบ หกหมื่นได้ไหม หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นสวยหกหมื่นสวยสวยสวย คือผมกลับไปที่ rocket มาถึงไหนเนี่ยโอ้ยเกือบขึ้นถึงนู้นแล้วอะ ผมลงมาที่นี่ก่อนดีกว่า หินอุกกาบาตเนี่ยจะยาก ไอ้ตัวหินอุกกาบาตเขาให้ทำอะไรอะมี quest ให้ทำเดี๋ยวหินอุกกาบาตเนี่ย อาจจะไม่มี quest นะ ไม่มี เป็นเอเอเลียนตัวนี้เหรอ Help Tutorial Road Set เอ้า Thank you so happy now นี่นี่นี่มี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  กูว่าอยู่เออจะไม่มีได้ยังไง ลงไปลงไปอึบอึบ ฮึบฮึบ ฮึบนี่โอ้โหปลากัวเทพ นี่นี่นี่สเปซล็อกแล้วลงไปตรงนี้ต่อ ตรงนี้คืออะไรอะตรงนี้คือเอ้ยชิบเกือบโดนแล้วไงกู ให้ผมทำอะไรวะ มีเพชรอยู่ตรงนี้เหรอ เปิดสวิตช์เหรอ อ๋อให้ปิดอันนี้ใช่ไหม พอถ้าปิดหมดปุ๊บมันก็จะไม่มีแสงไป ทางเกาะไอ้นู้นใช่ไหม อ่านั่นแหละ ผมก็จะเคมเพชรได้ เคมมา ฮึบอืม The mystery of the matter even I know going to staying page but look came at a river นี่ได้แล้ว นี่อะไรอันนี้อะไรอ่านี่ถึงหมู่บ้านแล้ว น้องเอเย่นเอเย่นแสนน่ารักตะมุตะมิฟุงฟิงมุงมิง หรืออะไรก็แล้วแต่ ลงไปที่บีสวอมฮะไม่เอาวาร์ปดีกว่านี่เลยถึงบ้านแล้ว ไวมากบอกเลย มาด้วยความเร็วแสง เอ้ยไปเลยเพื่อนไปเลยอ้าว มาไปได้แค่นี้เหรอไปได้แค่นี้เองหรือ มาแล้วกระโดดมาแล้ว โอ้ไปได้แค่นี้ต้องดูถูกเอาไว้ก่อน เออเมื่อก่อนเราก็ทำอย่างนั้นแหละ นี่ผมมีหกหมื่นผมสามารถซื้อจรวดราคา ห้าหมื่นได้แล้วป้าบนี่แล้วผมจะเหลือตังค์หมื่นหนึ่ง พอผมเหลือตังค์หมื่นหนึ่งผมจะไปซื้อ full scope เว้ย นี่โอ้ Ruby Mining Laser ฮึบเซตใหม่โอ้โหจรวดก็ใหม่นี่ก็ใหม่ ซูโคยเดี๋ยว โอเคโอเค มันคล้ายเก่าตกใจกูกูตกใจเลยเฮียคล้ายเก่ามาก สะดุ้งเฮือ ตกใจฮะอ่า มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง แต่ ให้เวลา ขอเก็บก่อน ว่าจะเก็บสองหมื่นเลยก็ได้รอบเนี้ยใครจะรู้ว่าจะเก็บสองหมื่นเลยไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้เพราะว่าจะไปแบบทีเดียวสุดนู่นเลยไป rebirth ได้เลยอะ โอเค โมมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บขอเก็บน้ำมันก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยว น่าจะเอาสักสองหมื่นเลยแหละไม่เอาเยอะนะเอาประมาณสองหมื่นสองสามหมื่นนี่แหละไปละเดี๋ยวไปเก็บก่อน เอ๊ะอยู่ๆก็ขาดความขี้เกียจ เฮ้อเพิ่งเก็บได้เจ็ดเพิ่งเก็บได้เจ็ดพันอย่างเงี้ยเอาไงดีจะไปต่อเรียนดีไหมหรือว่าจะพอแล้ว เหนื่อยจังเลยนั่งเก็บน้ำมันเนี่ยนะทรมานเหลือเกิน ดู มันขึ้นทีละเจ็ดแล้วเมื่อไหร่จะถึงห้าร้อยจะอยากเติมเพชรไปซื้ออันนู้นอันนี้เราก็ไม่มีตังค์ นะไม่มีตังค์ วอนเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับโดเนทกันเข้ามานะฮะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ เป็น เป็นกองหนุนให้กับผมนะครับเพื่อที่จะใช้เติมเกมเติมเกมมาเล่นให้กับทุกคนดูนะฮะเออหาเรื่องแล้วกู เฮ้อชีวิตดี เอ้ยเฮ้ยผมเพิ่งเห็นจรวดผมไหมเนี่ยทำไมปลายจรวดมันทู่อย่างนั้นวะ เอ๊ะ ทำไมมันทู่อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว คือปลายจรวดมันต้องแหลมเว้ยนะแบบแบบแบบของเพื่อนอ่ะมันต้องแหลมเนี่ยมันต้องแหลมอันนี้แหลมอันนี้ นะอันนี้มึงทู่เลย เอาซะทู่เลย แล้วเมื่อไหร่จะเต็มวะ เออเมื่อไหร่จะเต็มวะ ไป เต็มได้แล้ว ฮึบฮึบฮึบเออกว่าจะเต็ม โหให้กูแห้งเลย เต็มเถอะกูขอร้องละ ฮึบฮึบอึบอึบอึบปึ๊บปึ๊บเต็มแล้วกลับบ้านไปปล่อยจรวดเลยกูไม่ไหวแล้วอึบอึบปล่อยขึ้นไป เฮ้ยจะว่าไปของตกแต่งนี่ก็สวย เอ้ยผมขึ้นไปขี่ได้นี่ว่า โอ้ยผมขึ้นไปขี่ได้ ไปละจรวดไปละอ้าวกูขึ้นไปไม่ทันเรียบร้อยไปแล้วบ๊ายบาย เอาบายบายบายแล้วบายอ้าแตก นี่นี่นี่ระหว่างนี้ผมมาถ่าย ผมขอถ่ายปกก่อนนะ บ้านอยู่ไหนวะ หลงบ้านตัวเองนี่นี่นี่น้องเต้าเต้าสองไอ้เต้าสองตัวนี้ รักมาก รักดั่งลูกรัก นี่ต้องมาถ่ายหน้าปก ผมจะถ่ายหน้าปกโดยใช้โปรแกรมนี้แล้วกันนะ ขอถ่ายรูปปกก่อนนะเออโอเคผมได้รูปปกแล้ว สวยงามอะโอ้โห ได้มาเท่าไหร่ พอดีเป๊ะ เป๊ะมากๆไปที่ Full Scope Shop ผมเอามาห้าหมื่นมาเลย นี่ โอ้โห เป็นคริสตัลแล้วนะ คริสตัล นี่ โอ้โห ดูด ดูดทีขึ้นทีละสิบ โอ้โห feel good แน่ ตอนนี้ นี่ นี่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย โอ้โห ขึ้นโคตรเร็ว ตอนนี้จังหวะนี้ แล้วดูดทีด้วยนะ ดูดทีด้วยนะ เทพเลยนะ คือโปร เป็นสุดยอดอุปกรณ์ของ pro player เลยนะ นี่เลย pro player ใช้กันนะนะ โอเค เอาละ เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วนะฮะ เอาไว้ part สามแล้วกันนะครับ ผมว่าถ้าคือผมมาขนาดนี้แล้วต้องเล่นต่อแล้วล่ะนะ part สามมีแน่ๆ ไม่ต้องห่วงครับ part สามยังไงก็ต้องมา แต่แต่คลิปหน้าต้องเป็น ARK นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเอาไว้ประมาณนี้ก่อน ใครชอบคลิปนี้ครับ ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาที่ผมลงคลิปนะครับ เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ย คืออยากจะตำหนิติดอะไรติอะไรนิดๆหน่อยๆก็สามารถมาเมนไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ถ้าผมอ่านก็จะแก้ไขได้ฮะ เผื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่ดี เผื่อว่าช่องผมมันจะมีทัศนคติที่ดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ก็บ่นเยอะแล้ว พอแล้วคลิปนี้กูไม่ได้ทำอะไรเลย บ่นแม่งอย่างเดียวนะ ก็เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ เอาละ บ๊ายบาย ไปละ